สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาสำรวจแนวคิดที่เออคุ้นเคยกันดี แต่ก็ยังหาจุดลงตัวยากอยู่เหมือนกัน ก็คือเรื่อง work-life balance นี่แหละค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะในยุคที่แบบเทคโนโลยีมันทำให้งานตามติดเราไปทุกที่เลยเนาะเส้นแบ่งงานกับชีวิตส่วนตัวมันก็เลยเบลอๆไปหมด
ใช่เลยครับ
เราก็เลยรวบรวมข้อมูลมาจากหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ทั้งบทวิเคราะห์ ผลสำรวจ หรือแม้แต่ประสบการณ์ตรง ๆ เพื่อจะมาดูกันว่า เอ๊ะ นิยามของ ดับเบิลยู แอล บี เนี่ยมันเปลี่ยนไปแค่ไหน และมันมีกลยุทธ์อะไรที่มัน work จริง ๆ บ้าง
ครับ
คำถามที่น่าคิดก็คือ ไอ้สูตร แปดแปดแปด ที่เราเคยได้ยินกันบ่อย ๆอะค่ะทำงาน แปด พักผ่อน แปด นอน แปด เนี่ย มันยังใช้ได้จริงอยู่ไหมคะ ในโลกแบบนี้
อืม เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่เราดูกันมาหลาย ๆ แหล่งเนี่ย ก็ชี้ไปทางเดียวกันเลยนะว่า นิยาม work life balance แบบเดิม ๆ คือที่แบ่งเวลาแบบ แปด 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 เป๊ะๆที่คุณโรเบิร์ตโอเว่นเขาคิดไว้นานมากแล้วตั้งแต่ร้อยกว่าปีก่อน
ค่ะ นานมาก
มันอาจจะเอ่อไม่ค่อยตอบโจทย์ยุคดิจิทัลเท่าไหร่แล้วล่ะครับ
จริงด้วยค่ะ พอทุกอย่างมันออนไลน์หมด มันยากเนาะที่จะตัดเป๊ะๆแบบนั้น
ใช่ครับ
แล้วแนวคิดใหม่ๆ ตอนนี้มันเป็นยังไงคะ ไปในทิศทางไหน
คือตอนนี้เราจะเริ่มได้ยินคำว่า work life integration มากขึ้นครับ หรือการบูรณาการชีวิตกับการทำงานเข้าด้วยกัน ไม่ได้มองว่าต้องแยกขาดออกจากกันเป๊ะๆนะ แต่เป็นการผสมผสานให้มันลงตัวมากกว่า
อ๋อ คือไปด้วยกันได้
ครับ แล้วก็มีอีกแนวคิดที่สำคัญมาก ๆ คือเรื่องการจัดลำดับความสำคัญ หรือ priority management อันนี้ไม่ใช่การพยายามทำให้ทุกอย่างมันเท่ากันหมดนะ แต่เป็นการเลือกโฟกัสสิ่งสำคัญจริง ๆ ในแต่ละช่วงเวลา
อืม
หัวใจหลักของมันจริง ๆ ก็คือความรู้สึกว่าเราควบคุมชีวิตเราได้ ควบคุมเวลาของเราได้ มีพลังงานพอสำหรับทุกๆ ด้าน ไม่ใช่รู้สึกว่าแบบ โอ้โห ถูกงานดูดพลังไปจนหมดแรง
เข้าใจเลยค่ะ การขาดการควบคุมหรือว่าเสียสมดุลไปเนี่ย ผลกระทบมันก็น่ากลัวกว่าที่เราคิดเยอะเลยนะคะ อย่างข้อมูลจากกรมสุขภาพจิตเอง ก็เตือนเรื่องความเสี่ยงโรคเรื้อรังต่าง
ครับ ทั้งโรคหัวใจ หลอดเลือดสมอง หรือแม้แต่ปัญหาสุขภาพจิต เครียด วิตกกังวล ที่เราเจอบ่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็คือ burnout
ๆ ใช่เลยครับ burnout นี่ได้ยินบ่อยมาก มันกระทบหมดเลยทั้งกายทั้งใจแล้วก็ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย
ค่ะ แต่ว่านะครับในทางกลับกันเนี่ยมีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากเซคิตเขาพบว่าพนักงานที่รู้สึกว่าตัวเองมี ดับเบิลยู แอล บี ที่ดีนะ
ค่ะ
กลับทำงานหนักกว่า ทุ่มเทกว่า คนที่ไม่มี ดับเบิลยู แอล บี ถึงเอ่อยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
โห ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ อันนี้น่าสนใจมากไม่น่าเชื่อเลย
ครับ มันก็ค่อนข้างจะพลิกความเชื่อเดิมๆไปเลยนะ และแน่นอนว่ามันส่งผลดีต่อองค์กรด้วย ทั้งเรื่องประสิทธิภาพงาน ความพึงพอใจของพนักงานเอง ลดอัตราการลาออก แล้วก็ยังดึงดูดคนเก่งๆ ให้เข้ามาทำงานกับองค์กรได้ด้วยครับ
โอ้โห แสดงว่า ดับเบิลยู แอล บี นี่ไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้ว แต่เป็นประโยชน์กับองค์กรมาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ
และทีนี้เราจะรู้ตัวได้ยังไงคะว่าเรากำลังเริ่มเสียสมดุลแล้ว มีสัญญาณเตือนอะไรที่เราควรสังเกตบ้าง อย่างเอ่อเคยดูคลิปของฟรีแลนซ์ช่อง Peanut Butter เขาก็เล่าถึงความรู้สึกแบบไม่มั่นคง หรือความคิดเรื่องงานที่มันผุดมาตลอดเวลา แม้แต่ตอนพักผ่อนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่าใช่ครับใช่ สัญญาณพวกนี้ชัดเจนเลยที่พบบ่อยๆจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลนะครับ ก็อย่างเช่นทำงานล่วงเวลาบ่อยๆ จนเป็นนิสัยไปแล้ว
อืม
รู้สึกเหนื่อยล้าเรื้อรัง หมดไฟ แม้ว่าจะได้พักแล้วก็ตาม เริ่มไม่มีเวลาให้กับสิ่งที่เคยชอบทำหรือว่าคนสำคัญในชีวิต
ค่ะ
สุขภาพเริ่มแย่ลง ป่วยบ่อย ปวดหัว นอนไม่หลับ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเริ่มมีปัญหา ตึงเครียด รู้สึกกังวลตลอดเวลาแม้กระทั่งในวันหยุด
ฟังดูแล้วก็น่ากลัวเหมือนกันนะคะ ต้องคอยเช็คตัวเองบ่อยๆ แล้วล่ะค่ะ
ครับผม
แล้วในฐานะพนักงานคนหนึ่งเนี่ย เราพอจะทำอะไรเพื่อช่วยจัดการสมดุลของตัวเองได้บ้างคะ การกำหนดขอบเขตชัดๆ อย่างที่บางคนทำปิดแจ้งเตือนงานนอกเวลางานไปเลย อันนี้ช่วยได้จริงไหมคะ
การกำหนดขอบเขตหรือ setting boundaries เนี่ยสำคัญมากครับ ช่วยได้เยอะเลย นอกจากนั้นก็ยังมีเทคนิคอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะครับ เช่น การพักเบรกอย่างมีคุณภาพ อาจจะลองใช้เทคนิค Pomodoro ที่ทำงาน ยี่สิบห้า นาที พัก ห้า นาที
อ๋อ เคยได้ยินค่ะ
ครับ มันช่วยให้เราโฟกัสได้ดีขึ้น แล้วก็ได้พักสมองจริง ๆ หรือการจัดลำดับความสำคัญของงาน อาจใช้ตัว Eisenhower Matrix มาช่วยแยกแยะว่า อะไรสำคัญ อะไรเร่งด่วน อะไรไม่สำคัญไม่เร่งด่วน
ค่ะ
มันทำให้เราไม่เสียพลังงานไปกับเรื่องที่ไม่จำเป็นมากเกินไป แล้วก็แน่นอนพื้นฐานสำคัญคือ การดูแลสุขภาพกายใจ ออกกำลังกายนอนให้พอ หาเวลาทำสิ่งที่ชอบนอกเหนือจากงานบ้าง และอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันคือ ต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธงานหรือคำขอที่มันเกินกำลังเราอย่างเหมาะสมนะครับ
อืม การปฏิเสธนี่ก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งเลยนะคะ
ใช่ครับ ต้องฝึกฝนกันไป
ฟังดูเหมือนพนักงานเองก็ต้องพยายามจัดการตัวเองเยอะเลย แต่จริง ๆ แล้วองค์กรเองก็น่าจะมีบทบาทสำคัญมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ ในการสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อเรื่อง ดับเบิลยู แอล บี เนี่ย
แน่นอนครับ บทบาทองค์กรนี่สำคัญมาก ๆ เลย
จากข้อมูลที่เราดูกันมา มีแนวทางไหนที่องค์กรทำแล้วมันเห็นผลชัด ๆ บ้างไหมคะ
มีหลายอย่างเลยครับ ที่เห็นผลชัดๆ ก็อย่างเช่น การให้ความยืดหยุ่น
ความยืดหยุ่น
ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเวลาเข้าออกงาน flexible hours หรือรูปแบบการทำงานเช่น remote หรือ hybrid working ที่ให้ทำงานจากที่ไหนก็ได้ หรือสลับเข้าออฟฟิศ
ค่ะ อันนี้หลายที่เริ่มทำกันเยอะขึ้น
ครับผม แล้วก็มีการลดชั่วโมงการทำงาน อย่างเคสที่น่าสนใจมาก ๆ ของ Kickstarter ที่เขาทดลองทำ four day week ทำงาน สี่ วันหยุด สาม วัน
โอ้โห ดีจัง
ผลลัพธ์คือเอ่อบรรยากาศการทำงานดีขึ้นมาก แล้วประสิทธิภาพก็เพิ่มขึ้นด้วย ไม่ได้ลดลงเลย
น่าทึ่งมากค่ะ
ครับ นอกจากนี้ก็มีการจัดการภาระงานที่เหมาะสม ไม่ใช่โยนงานให้คนใดคนหนึ่งเยอะเกินไป การส่งเสริมให้พนักงานใช้วันลาจริง ๆ ไม่ใช่สะสมไว้เฉยๆ รวมถึงเรื่องวัฒนธรรมองค์กร ที่ผู้บริหารต้องเป็นแบบอย่างที่ดีด้วย เคารพเวลาส่วนตัวของพนักงาน
อย่างเช่นไม่ไลน์ตามงานนอกเวลาเงี้ยเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ หรือมีนโยบายชัดเจนเรื่อง การตัดการเชื่อมต่อหลังเลิกงาน หรือแม้แต่วิธีง่าย ๆ ที่บางที่ทำกันคือ ตัดแอร์ ปิดไฟออฟฟิศตามเวลา ก็ช่วยกระตุ้นให้คนกลับบ้านด้วยเหมือนกันนะ
อ๋อ ก็เป็นวิธีที่น่าสนใจดีค่ะ แสดงว่ามันต้องไปด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยเนาะ ทั้งตัวเราเองแล้วก็องค์กรด้วย
ถูกต้องครับ ต้องไปด้วยกัน แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าไอ้คำว่าสมดุลของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เหมือนกันจริงๆ
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมาก ช่วงวัย บทบาทหน้าที่ เป้าหมายชีวิต ค่านิยมส่วนตัว อย่างที่ผู้บริหารของอรณีแคร์เขาชี้ประเด็นไว้น่าสนใจว่า องค์กรต้องเข้าใจความต้องการที่แตกต่างกันของคนแต่ละเจนด้วย
อืม ใช่เลยค่ะ คนต่างวัยก็มีความคาดหวังต่างกัน
ครับทำให้แนวคิดเรื่องการจัดลำดับความสำคัญที่เราคุยกันตอนต้น อาจจะตรงกับยุคนี้มากกว่าการพยายาม balance ทุกอย่างให้มันเท่ากันเป๊ะๆตลอดเวลา
จริงค่ะ การจัดลำดับความสำคัญดูทำได้จริงกว่า
สำคัญที่สุดที่ห้ามลืมเลยก็คือการดูแลตัวเอง หรือ self care ต้องมาก่อนเสมอครับ
อือหือ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับผม
เข้าใจภาพรวมมากขึ้นเยอะเลยค่ะวันนี้
ครับ สรุปแล้วเนี่ยการสร้างสมดุลชีวิตและการทำงานในยุคนี้ มันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของการแบ่งเวลาแบบตายตัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วล่ะครับ แต่มันคือการเอ่อบูรณาการ การจัดลำดับความสำคัญ การบริหารจัดการพลังงานของเรา แล้วก็การออกแบบชีวิตในแบบที่เราต้องการจริง ๆ
ค่ะ
ซึ่งมันต้องอาศัยทั้งความตั้งใจ ความพยายามส่วนตัว แล้วก็การสนับสนุนจากสภาพแวดล้อมหรือองค์กรที่เราอยู่ด้วย การดูแลสมดุลตรงนี้มันไม่ใช่เป้าหมายที่ทำครั้งเดียวแล้วจบนะ แต่มันคือการเดินทางที่เราต้องคอยปรับเปลี่ยน เรียนรู้แล้วก็ฟังเสียงความต้องการของตัวเองอยู่เสมอ
เป็นกระบวนการต่อเนื่อง
ๆ ครับ มันคือการลงทุนเพื่อความสุข แล้วก็ความสำเร็จที่ยั่งยืนของเราเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปทบทวนกันดูนะครับว่า ณ เวลานี้เนี่ยสมดุลในความหมายของเราเอง มันคืออะไรกันแน่ แล้วมีด้านไหนของชีวิตที่เราอยากจะใส่ใจเป็นพิเศษ หรืออาจจะต้องผ่อนลงบ้าง เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรากำลังใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย และก็เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดจริง ๆ ครับ